สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอนัญญา หกห้าเก้าเก้า นะคะ ช่องนี้จะเป็นการทำนายพยากรณ์โดยไพ่ยิปซีค่ะ ในการทำนายของเรานั้นจะเป็นการทำนายแบบไพ่พิธีกรรมนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาและราศีตุลนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะสามารถรับชมรับฟังไปได้พร้อมๆกันค่ะ ทั้งในสองแบบนี้นะคะ การทำนายดวงชะตาเป็นโดยการทำนายแบบภาพโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ท่านได้รับฟังแล้วก็นำไปใช้เพื่อประกอบการพิจารณาในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนของท่านนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาของชาวตุลนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้ค่ะ ขอให้ชาวตุลทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะทำสมาธิไปพร้อมๆกับอาจารย์นะคะ โอ้ ชาวตุล ไพ่ประจำตัวของท่านนะคะ The Death ตามมาด้วย The Hierophant Judgment The Lovers The Hermit The Wheel of Fortune The Tower โอเคค่ะ ชาวตุล เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ ค่อนข้างจะสาหัสสำหรับท่านอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวท่านนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ The Death นะคะ ท่านไม่ต้องกลัวไปนะคะไพ่ The Death ไม่ได้เพียงไม่ได้ความหมายไปในทิศทางที่ไม่ดีแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ที่อาจารย์เป็นกังวลซะมากกว่าก็คือไพ่ The Tower นะคะ โอเคค่ะ เดือนนี้นะคะ ท่านจะมีความเข้มแข็งนะคะ และมั่นคงในตัวเอง ท่านจะดูจริงจังนะคะ แล้วก็ เป็นที่น่าเกรงขามสำหรับ ผู้คนที่พบเห็นนะคะ ท่านดูเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ พูดจาตรงๆ จนบางครั้งใครๆก็มองว่าท่านนะคะขวานผ่าซากนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ ท่านจะไม่ยอมค่ะ ท่านจะสู้สุดหัวใจ สู้สุดฤทธิ์ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ หรือการใช้ชีวิต ท่านจะบากบั่นต่อสู้ไม่มีไม่มีย่อท้อเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็จะต่อสู้กับทุกเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินการทองหรือการงานนะคะ ท่านก็จะสู้หมดเลยค่ะ แต่บางครั้งอาจารย์กลัวว่าท่านจะเหนื่อยนะคะ และท่านก็อาจจะ บาดเจ็บได้จากการต่อสู้ที่ท่าน มีความเพียรพยายามที่จะมุ่งมั่นในการที่จะ ให้ตนเองนั้นประสบความสำเร็จนะคะ ตัวท่านเองค่ะเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องนะคะ กับงานพิธีกรรมนะคะ หรืองานบุญงานการกุศลนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นในส่วนของเรื่องของการทำบุญบริจาค หรืออาจจะเป็นในส่วนของการให้คำปรึกษาแนะนำผู้อื่นนะคะ ทางด้านจิตวิญญาณความคิดนะคะ หรือเรื่องของศีลธรรมอันดีค่ะ ท่านเองอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือไปประชุมสัมมนากับพวกผู้บริหารระดับสูง ระดับผู้ใหญ่หรือข้าราชการนะคะ เพื่อที่จะ set up ระบบนะคะ หรือแนวคิดระระเบียบนะคะ หรือวัฒนธรรมขององค์กรนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นรูปเป็นร่างนะคะ อย่างดี ตัวท่านเองค่ะ มีหน้าที่ที่จะช่วยปลดล็อกและแก้ไขปัญหาคำตอบ หาคำตอบในปัญหาต่างๆให้กับผู้อื่น ซึ่งคำตอบของท่านค่ะ ก็จะได้รับการยอมรับนะคะ แต่อาจารย์ก็จะต้องขอเตือนว่าท่านอาจจะใช้คำตอบที่เป็นลักษณะของคำตอบที่ที่ตรงถูกต้องตรงไปตรงมานะคะ อาจจะทำให้คนอื่นนั้นรู้สึกว่าท่านค่อนข้างจะแข็งกร้าว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะในความแข็งกร้าวของท่านนะคะ ท่านเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมากนะคะ อยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ให้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นใจของท่านกับการแสดงออกของท่านนะคะ จะค่อนข้างไปกันคนละทิศคนละทางนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคนส่วนรวมนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านนะคะ จะยังคงให้ความรักเคารพนับถือ และให้ความอบอุ่นแก่ท่านนะคะ เขามองว่าถึงแม้ว่าท่านจะดูดูดุดูร้าย แต่ท่านดูเป็นคนที่จริงใจนะคะ และเป็นคนที่ใจดี ในความดุของท่านนั้นท่านมีความเมตตาอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ คนส่วนใหญ่จะค่อนข้างรักและให้เกียรติท่าน ในส่วนของเจ้านายของท่านนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ท่านเคารพนับถืออยู่นั้นในเดือนนี้ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านนะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนและช่วยเหลือท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าในบางท่านนะคะ เอ่อ ท่านอาจจะมีโอกาสที่จะต้องไปร่วมงานขาวดำนะคะ ในเรื่องของวงศาคณาญาติที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเนื่องจากเหตุสุดวิสัยนะคะ มีอุบัติเหตุหรือเหตุกระทันหันใดๆ ท่านก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมงานนะคะ ในส่วนของตำแหน่งให้ตำแหน่งการเงินนั้นนะคะ ท่านยังคงมีความคิดค่ะที่จะหาเงินหาทองนะคะ ให้มันมากกว่านี้นะคะ โดยที่ท่านอาจจะไปปรึกษากับเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนร่วมงาน หรือกลุ่มคนที่ท่านสนิทสนมด้วยนะคะ ว่าจะทำวิธีใดดีที่จะให้มีการเงินการทองให้มากกว่านี้ เพราะตัวท่านเองค่ะรู้สึกว่าเงินทองนั้นหาค่อนข้างยากนะคะ ในเดือนนี้แล้วก็ไม่เพียงพอนะคะ ในส่วนที่ท่านจะใช้จ่าย แต่สำหรับท่านนะคะที่มีภาระหนี้สินอยู่นะคะ ท่านอาจจะหมดหนี้สินนะคะ ในเดือนนี้ ซึ่งเป็นไปได้ว่าท่านเองอาจจะได้รับมรดกหรือได้รับเงินก้อนนะคะ โดยที่ท่านไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว การได้รับมรดกของท่านนั้นนะคะ ก็จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าตามตำแหน่งไพ่แล้วไม่ได้เป็นการรับมรดกล่วงหน้านะคะ เป็นการอาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ แล้วท่านถึงจะได้นะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับไพ่ในตำแหน่งของการเงิน ซึ่งท่านก็อาจจะมีโอกาสหมดหนี้สินได้ และรวมถึงนะคะ ถ้าท่านเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อที่จะไปติดต่อธุรกิจการค้านะคะ หรือไป กู้ยืมเงินนะคะ เพื่อจะมาปิดหนี้สินนะคะ กับคนที่เป็นบุคคลต่างชาติต่างภาษาหรือเป็น ผู้ใหญ่ระดับสูงนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงค่ะ ที่จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ในตำแหน่งของคู่ครองนะคะสำหรับท่านที่มีคู่ครองแล้วนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ท่านจะรักกันดีนะคะ แล้วก็อยากจะ ขยับขยาย นะคะ ครอบครัวของท่านให้ใหญ่โตมากขึ้น โดยท่านอาจจะอยากจะมีบ้านที่หลังใหญ่มากขึ้น หรืออาจจะมีรถที่เพิ่มขึ้นนะคะ และรวมถึงท่านทั้งสองนั้นอาจจะมีรูปร่างที่ใหญ่มากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าท่าน ชวนกันไปกินหรือเอ่อไปดื่มนะคะ ในเครื่องดื่มที่อย่างเช่น ให้ความหวาน เยอะนะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องสุขภาพในเรื่องนี้นะคะ แต่เป็นไปได้ว่า ท่านอาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ร่วมกันนะคะ หรือมีความคิดค่ะที่จะทำการลงทุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ด้วยกันนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะ แต่ยังไงซะอาจารย์ก็อยากจะขอให้ท่านชะลอนะคะ หรือมีความระมัดระวังนะคะ ในการที่จะลงทุนหรือจะเอานำเงินของท่านนะคะ ไปออกดอกออกผลหรือลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ คิดให้รอบคอบค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดการพลิกโผพลิกผันนะคะ ไม่เป็นไปตามที่ท่านหวัง หรืออาจจะมีข้อผิดพลาดนะคะ ยังไงตรวจสอบให้ดีนะคะ ในส่วนของท่านที่ยังไม่มีคู่ครองนะคะ กำลังมองหาเล็งๆกันอยู่ หรือมีคนที่กำลังคุยกันอยู่นะคะ ในเดือนนี้ก็ ยังค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ทุกอย่างจะค่อนข้างช้านะคะสำหรับบางท่านเองอาจจะมีคนเข้ามาหลายทิศหลายทาง ซึ่งท่านเองก็ยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะเดือนนี้ค่ะ ท่านมีความรู้สึกว่าถ้าใครจะเข้ามาหาท่านสักคนเนี่ย ท่านขอให้เป็นคนที่มันจริงๆสักทีเถอะ ขอให้เรียลสักทีเถอะ ขออย่าแค่หมาหยอกไก่หรือว่าแค่มา walking around หรือมา ชมสวนดอกไม้เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ท่านจะรู้สึกว่าท่านไม่โอเคเลย เพราะว่ามันมาถึงจุดที่ฉันน่ะอยากจะจริงจังกับใครสักคนนะคะ ดังนั้นค่ะ ท่านก็จะปฏิเสธแล้วก็ ignore ไปเลยค่ะ ว่าท่านก็ยังไม่อยากจะ มีความสัมพันธ์หรืออยากจะพูดคุยกับใคร เพราะว่าถ้าไม่จริงท่านก็รู้สึกว่า ไม่เสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ท่านก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ว่าท่านเป็นคนแบบไหนนะคะ ไม่ให้โอกาสใครที่จะมาทำให้ท่านเสียเวลา เพราะท่านมองว่าเวลาของท่านมีคุณค่านะคะ และท่านต้องการแค่คนที่ใช่จริงๆเท่านั้นนะคะ ในส่วนของบริวารค่ะ ท่านที่เป็นหัวหน้างานแล้วมีลูกน้องนะคะ ลูกน้องนะคะ เดือนนี้จะ ทำความเสียหายให้แก่ท่านนะคะ ในเรื่องของการงาน ดังนั้นท่านอาจจะต้องมีความ รอบคอบนิดนึงนะคะ หรือลงไปตรวจสอบเนื้องานนะคะ ให้ มีความรัดกุมนะคะ เนื่องมาจากว่าเขาอาจจะทำสิ่งผิดพลาด อาจจะโดยไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะ ประมาทเลินเล่อนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะคะ รวมทั้งของเครื่องใช้ในสำนักงานนะคะ อาจจะเสียหายได้ ถ้าท่านเป็นเจ้าของกิจการเอง บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการแตกหักหรือพังนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในส่วนของท่านที่มีบุตรแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะบอกว่า เอ่อ บุตรของท่านนะคะ เดือนนี้นะคะ จะค่อนข้าง ร้อนแรงค่ะ <laughs> ท่านเองก็ดูจะจริงจังนะคะ เป็นคนที่แบบ เอ่อ ดูเด็ดขาดค่ะ เพราะฉะนั้นบุตรของท่านนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าโดนบังคับ หรือว่าโดนตีกรอบ หรือโดนดุ โดนตำหนินะคะ ก็อาจจะกระฟัดกระเฟียด หรืออาจจะมีการถกเถียงกับท่านบ้างนะคะ เดือนนี้ก็บุตรของท่านก็ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ก็ขอให้ท่านน่ะใจเย็นๆนะคะ มีเมตตาต่อกัน แล้วก็พูดคุยกันให้รู้เรื่อง เพราะยังไงซะ ลูกก็คือลูกค่ะ ยังไงเขาก็ยังเป็นเด็กนะคะ ถ้า เขามีความคิดเท่าเราหรือเป็นผู้ใหญ่เท่าเราเนี่ยค่ะ เอ่อ เขาก็จะไม่ทำสิ่งที่ผิดหรอกค่ะ แม้บางครั้งคุณพ่อคุณแม่อาจจะบอกบอกว่าลูกยังไงก็เป็นลูกยังไงก็ต้องผิด ยังไงก็ต้องฟังพ่อฟังแม่ แต่ลองคิดในมุมกลับกันนะคะ เขายังมีวุฒิภาวะที่น้อยกว่าเรา เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คะ เวลาที่โกรธหรือเวลาที่ ลูกทำอะไรที่ผิดพลาดนะคะ ก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ตักเตือนแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ อย่าใช้ความรุนแรงหรือ เอ่อ พูดจาทำร้ายจิตใจกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมี บาดแผลในใจแล้วต่อไปในอนาคตเราจะรักษาเขาได้ยากนะคะ เพราะเดือนนี้ค่ะไพ่เขาจะค่อนข้างแรงนะคะ อาจารย์จะค่อนข้างเป็นห่วงนิดนึงนะคะ โดยรวมแล้วค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวตุลของเรานะคะ จะค่อนข้างมี ดวงชะตานะคะ ไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะดีเลยค่ะนะคะ ไม่น่าจะมีเรื่องที่ท่านจะต้องกังวลใดๆนะคะ นอกเสียจากว่าตัวท่านเองอะค่ะ จะ ดูดุนะคะ จากที่เคยสวยๆหวานๆ หรืออาจจะจากที่เคยดูหล่อละมุนค่ะ เดือนนี้ท่านจะดูจริงจังนะคะ จนทำให้คนรอบข้างรู้สึกเกรงขามท่านนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เสน่ห์ของท่านลดน้อยลง ดังนั้นอาจารย์ก็ขอให้ท่าน ลด ความดุดันลงมานิดนึงนะคะ แต่ในท่านที่ รับราชการหรือเป็นเจ้านายคนค่ะ ก็ยังคงใช้อำนาจใช้บารมีของท่านได้นะคะ แต่ลูกน้องของท่านอาจจะรู้สึก กดดันนิดนึงนะคะ ในเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนที่ดีค่ะ เพราะว่าแต่อย่างไรเสียท่านก็มีแต่คนรักนะคะ มีแต่คนชื่นชอบ ชื่นชม รวมถึงตัวท่านเองอาจจะได้รับของนะคะ ซึ่งเป็นของกำนัลหรือเป็นของสวยๆงามๆนะคะ จาก คนในสังคมเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นเครือญาติของท่านนะคะ ที่ท่านเดินทางไปมาหาสู่นะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ชาวตุล อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนะคะ ขอให้ท่านผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของบุตรนะคะ และในเรื่องของเอ่อเจ้านายนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อาจารย์ฝากชาวตุลนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และหากท่านใดสนใจจะตรวจสอบดวงชะตากับอาจารย์เป็นการส่วนตัว สามารถแอดที่ Line ไอ ดี ได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ